ล่าสุดฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ต้อนรับหลวงตาสุด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกว่าบาทหลวงด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ สามทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก็ได้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี่ครับพี่น้อง ประเด็นเรื่องหลวงตาสุด ที่กำลังเป็นกระแสเป็นประเด็นเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ก่อนหน้านี้ นายกฮุนมาเนตเนี่ยคือโพสต์ ให้ชาวกัมพูชาเนี่ยต้อนรับ บาทหลวง เขาเรียกบาทหลวงด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกับชาวกัมพูชาเนี่ยให้การต้อนรับ อ่า เพราะว่ามันเป็นประเด็น เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังหลวงตาสุดนะฮะที่ทำคลิปออกมาฝากถึงชาวกัมพูชา ประมาณว่าฟ้องนั่นแหละครับ อ่ะ
បង្គំលោកឪតើលោកឪ
อืม
អាចនិមន្ត ទៅ ប្រទេសថៃវិញទេកណា
ថតថត
កណាបើតាមព័ត៌មាននេះកណាមិនអាចឆ្លងព្រំដែនទៅចិនទឹកដីថៃបានតែមកចង្ហៀនក៏អត់បានទេ
បាទបាទសិនបាទ
កណាឡើយអញ្ចឹងមានន័យថាលោកឪផ្អាកសិនកណា
ចង់ទៅស្ងប់ស្ងាត់
កណាគឺយមិនក៏ខ្វៃកណាក៏ត្រូវទៅតែមានទៅថៃទៅខ្មែរ
ទៅខ្មែរ
អាទៅខ្មែរបើថាអានេះសូមមេត្តាពីរដ្ឋាភិបាលខ្មែរថា គុំចាប់ខណាណាជូន ទៅថៃ
จะ ហើយចាំ
ទីហោថាបើ រដ្ឋាភិបាល រដ្ឋបាលខ្មែរចាត់ខ្មៅចាប់កណាជូនទៅថៃមុនដល់ថៃកណាសុំចងកងងឹបលើឡានប៉ូលិសថ្វាយជីវិតនេះទុកទឹកដីខ្មែរកណា
ហើយចាំអី ទេ នេះធំដុំហើយគុណ
កណា
កណា
កណាអរគុណច្រើនលោកឪកណាហើយប្រជាជនខ្មែរឃើញមានការគ្រប់គ្រងលោកឪ ច្រើន
ក៏ក៏ ច្រើនណាស់
កណាច្រើន ហើយ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือหลวงตาที่ทำคลิป
ណា
ฝากถึงอ้อนชาวกัมพูชาเนี่ย หลังจากนั้นมานะครับฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกมาโพสต์เลยนะครับอ่าต้อนรับเป็นภาษาเขมรและเป็นภาษาอังกฤษนี่แปลเป็นภาษาไทยนะครับคร่าวๆ แล้วผมจะอ่านให้ฟังอันนี้แปลเป็นภาษาไทยแล้ว อ่าฮุนมาเนตก็โพสต์ว่าในฐานะรัฐมนตรีของกัมพูชาและในนามตนเองข้าพเจ้าขอต้อนรับบาทหลวงบิดาสุด ตลอดเวลา ไม่เพียงแต่บาทหลวงเท่านั้นแต่ หากมีบท หากมี บาทหลวงหรือเพื่อนร่วมชาติ อ่าเขมรใดที่ถูกเลือกปฏิบัติ หรือถูกเหยียดหยาม อ่า เหยียดหยามว่าเขาเป็น เขมรหรือ เพราะเขาจะมีพระภิกษุหรือแสดงความ เห็น ของเขาที่ต้องการปกป้อง ความยุติธรรมและศักดิ์ศรี และ ความเป็นธรรมของกัมพูชา ในการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของเขาข้าพเจ้าขอวิงวอนและ เชิญบาทหลวงพลดอน พลดอนภาพอาศัยอยู่ในกัมพูชา รัฐบาลและชาวเขมรต้อนรับบาทหลวงพลดอนภาพ ทุกเวลาขอให้แน่ใจว่าจะไม่มีการเลือกปฏิบัติและจับกุม นี่คือท่าทีของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคุณสังเกตไหมครับ การเล่นการเมือง ปัญหาพิพาทกับไทยเนี่ย ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะระดับ เคสเล็กๆเคสใหญ่ๆนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหรือผู้นำเขมรนี่มาเล่นทุก ทุกเรื่อง นะครับมาเล่นทุกเรื่องเลย เขาไม่ปล่อยนะไอ้ที่มีปัญหากับไทยไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะ อ่าคือเขาจะแบบปกป้องหมดเลย อ่าเขาบอกว่าบาทหลวงเนี่ย อ่า ปกป้องแผ่นดินกัมพูชาเอาถ้าแปลเป็นไทยนะครับอ่าปกป้องบ้านเกิดตัวเอง อ่าแล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง อ่าประเทศเขมรชาวเขมรเนี่ยจะไม่มีการเลือกปฏิบัติ อ่าจะไม่มีการจับกุมจะต้อนรับเป็นอย่างดี ก็มีเขมรมาคอมเมนต์โอ้โห เก้าสิบตอนนี้นะฮะ กดเป็นแสนกดไลค์กดเอแชร์นี่ครับหมื่นสองหมื่นขึ้น นะครับ อ่า บาทหลวงตาสุดเนี่ยนะครับก็ ขอถวายชีวิต จะอยู่ในกัมพูชาด้วยความจงรักภักดี ไม่ขอกลับไปเหยียบประเทศไทยอีกแล้วตอนนี้ก็เป็นข่าวไป เห็นไหม เขมรเนี่ยผู้นำเขานะ เล่น ทุกระดับ เขาไม่ปล่อยผ่านนะ ไม่เหมือนนายกในประเทศไทยมันเหมือนคนละเชิงเลยนะอันนี้ผมกำลังหมายถึงว่า นายกในเมืองไทยเนี่ยนะครับ เรื่องบางเรื่องนะ มันเป็นเรื่องเล็กๆเขาให้ตัวแทนไปเป็นคนโพสต์ไปเป็นคนเล่นถูกต้องไหมครับ มันคนละคนละระดับเขาเรียกนะครับเคสบางเคสผู้นำไม่สมควรที่จะมันมันต้องมีตัวแทนมันต้องมีเลขามันต้องมีโฆษกถูกต้องไหมอันนี้คือ ในต่างประเทศนะครับหลายประเทศที่เขาทำกัน การที่ฮุนมาเนตมาโพสต์แบบนี้นะครับ มันก็เหมือนกับพ่อมันนั่นแหละฮุนเซน อยากโพสต์อะไรก็โพสต์ไม่รู้เรื่องเล็กเรื่องใหญ่โพสต์ไปหมดเลยนะครับอ่า แล้วล่าสุดนะครับผมจะให้ดูนะอ่า ล่าสุดเนี่ยฮุนเซนมีการโพสต์ลงนะครับอ่า ผมจะอ่านให้นะ อันนี้ข่าวมาจากคุณสรยุทธ์เลยนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับสมเด็จฮุนเซนโพสต์ภาพนายกรัฐมนตรีไทย ที่เคยไปเยือนเขมร เขาโพสต์บอกว่าสมเด็จฮุนเซนโพสต์ถึงทักษิณและยิ่งลักษณ์ สองอดีตนายกรัฐมนตรีไทยระบุเคยให้ที่พัก เคยให้ที่พักพิงเคย อะไรนะ ให้ที่พัก ผู้นำทั้งสองท่าน อ่า ตัวเล็กเกินนะฮะอ่าผมจะผมจะสรุปให้ก็คือว่าโพสต์หมายถึง ทวงบุญคุณนั่นแหละ อ่าโพสต์ว่าเคยให้ที่พักพิงอดีตนายกของไทยไปอาศัยในประเทศกัมพูชา บัดนี้ อ่าความนะครับคำว่าเพื่อนนะครับมันได้ขาดสะบั้นไปแล้ว นะครับเพราะปัญหาพื้นที่พิพาท เพราะว่าเรื่องดินแดนเนี่ยแผ่นดินเนี่ยมันสำคัญกว่าคำว่าเพื่อน อันนี้คือนายกฮุนเซนยังย้ำตลอดเวลาตั้งแต่มีปัญหากับประเทศไทย นะครับ พี่น้องคิดเห็นยังไงครับผมว่านายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยเลิก ต้องออกมาตอบโต้ตัดความสัมพันธ์ไปเลยให้มันเป็นทางการเขาโพสต์นี่เห็นไหม เลิกแล้ว ขาดสะบั้นคำว่าขาดสะบั้นเนี่ยคือไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ แต่ท่าทีนายกรัฐมนตรีไทยต้องประกาศตอบโต้ไปเลยว่าเราไม่มีคำว่าเพื่อน เพื่อนเราไม่มีคำว่าฮุนเซนฮุนมาเนต เราก็ต้องตอบโต้กันไปแบบนี้ เพราะนิสัยเขมรยังบอกว่ามันคบไม่ได้ ใครจะไปคบกับเขมรเหรอครับไม่มีนะ อ่ะฮะทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ อ่าหลวงตาสุดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ อยู่ในประเทศกัมพูชาไปแล้วตอนนี้ นะครับหลวงตาสุดอ่าขอให้โชคดีนะหลวงตาครับ อ่าอย่าหลงเข้ามาในประเทศไทยนะไม่ได้นะ นะครับชาวสุรินทร์นี่ไม่ยอมนะครับ เป็นบาทหลวงในกัมพูชานะแต่อาจจะเป็น อ่า เป็นคนไม่ดีในสายตาพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะเพราะว่าสาปแช่งชาวสุรินทร์นะครับหมิ่นชาวสุรินทร์อยากให้ชาวสุรินทร์นี่โดนทหารเขมร อ่ายิงให้ตุยให้หมดอาตมาจะได้สบายใจคำนี้เนี่ยมันติดหู คนไทยไปแล้วนะ นะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ